สวัสดีครับ ก็ จะนำพา ทุกท่านนะครับ ดูเส้นทางนะครับ อันนี้คือหน้าฟอนต์นะครับ ออกจากโรงแรม ออกจาก จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทสุโขทัยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ทางเรือนคุณย่าเนี่ยนะครับ เรือนคุณย่าอยู่ตรงนี้ขวามือก็จะไปถนนสุโขทัยกำแพงเพชร อันนี้ผมจะพา ท่านเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมจะพาท่านเลี้ยวซ้ายก็จะ ให้ลูกค้าถ้าลูกค้า ที่เข้ามาพักนะครับ หรือยังไม่ได้มาพักก็ตามแต่นะครับ ได้รู้จักเส้นทางในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ย เลี้ยวขวาไปเราก็จะไปถนนหันษานะครับ จะไปเลี่ยงเมืองอีกเส้นหนึ่งที่จะไปยางซ้าย เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมาเจอประตูทางเข้า จักรพรรดิบุรีรีสอร์ทนะครับ อีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านทิศฝั่งตะวันออกนะครับ นี่ จะเป็นประตูด้านนี้เป็นประตูไม้ยังไม่ได้เปิดนะครับ กะว่าจะเปิดช่วงต้นเดือนนี้นะครับ แถวนี้ก็จะมี รีสอร์ทห้องพักเต็มไปหมดเลย นะครับ ทางนี้ที่ผมพาไปเนี่ยก็จะเจอป้าย ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเนี่ยจะเจอป้ายจักรพรรดิบุรีนะครับ อยู่ตรงด้านริมกำแพง ทางนี้เนี่ยจะไปทะลุข้างแอมเวย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเนี่ย จากแอมเวย์เนี่ยก็จะมาเจอเส้นทางข้างๆซอยข้างๆแอมเวย์แล้วก็จะมาเจอเส้นทางนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้อันตรายเลยนะครับ เพราะว่า ข้างในนี้ก็จะมี สบายรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่รับจองจากทางเน็ตนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตจาก แพลตฟอร์มของ อะไรอะ Agoda อะไรพวกนั้นนะครับ Traveloka อะไรพวกนั้นนะที่จองใน ที่ book ที่พัก จากไอ อินเทอร์เน็ตนะครับ นี่เราจะนำพาไปทุกท่านไปทะลุ ซอยข้างๆแอมเวย์ เผื่อท่านใดที่ จับ GPS นะครับ แล้วก็ GPS คุณสิรินะฮะ ให้เลี้ยวเข้าซอยข้างแอมเวย์ ก็เข้าได้นะครับ เข้าไปจนสุดซอยก็จะเจอสามแยกแล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งก็จะเจอ จักรพรรดิบุรีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะโผล่ถนนใหญ่นะครับ โผล่ถนนใหญ่แล้วก็ ต้องเลี้ยวซ้ายไปแยกคลองโพอย่างเดิมแล้วก็ยูเทิร์นเข้าเมืองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมาเจอเนี่ยฮะป้ายเล็กๆจักรพรรดิบุรีนะครับ นี่ฮะป้ายสบายดีรีสอร์ทอันนี้เขาจองจาก เว็บนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นฝรั่งแอมเวย์จะอยู่ด้านนี้ แต่เราไปไม่ได้นะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อไปจะกลับรถนะครับ เราก็จะวกกลับมาที่ แยกคลองโพอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะมาแยกคลองโพอีกรอบหนึ่งนะครับ พอแยกคลองโพเนี่ย ก็จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็เข้าเมือง ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายยูเทิร์นด้านหน้านี่นะครับก็จะเข้าไปในเมืองข้ามแม่ เจอวัดคูหาสุวรรณข้ามแม่น้ำยม ก็ไปถึงหัวสะพานก็วัดลาดธานีนะครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาซอยแรกก็ไปกราบนมัสการ แม่ย่านะครับ แม่ย่าสุโขทัยนะครับ แล้วก็เข้าไปในใจกลางเมืองทะลุ ไปพิษณุโลกเลย เดี๋ยวผมจะนำพามาอีกเส้นทางหนึ่งก็คือว่า เราจะเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะเป็นบายพาสไป พิษณุโลกได้เช่นกัน ไป ลำปางนะครับไปสวรรคโลกนะครับ ไปอุตรดิตถ์ศรีสัชนาลัยได้นะครับ เนี่ยครับ จริงๆเส้นทางมันก็จดกันหมดเลย ที่เราเลี้ยวขวามาเนี่ยนะครับ เลี้ยวขวามาก็จะออกบายพาสโฮมโปรนะครับ แล้วก็จะไปตัดสี่แยกที่จะเข้าเมืองมาจากสวรรคโลก นะครับ เขาเรียกว่าสี่แยกโตโยต้าตรงนั้นนะครับ ก็ขอ ยุติการนำพาบอกเส้นทางไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมสวัสดีครับ